สวัสดีเพื่อนทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกม อืม Goose Goose Duck เหรอ <laughs> เกมนี้ก็เป็นเกมแบบ Among Us ดีๆนี่เองนะคะ เออ แต่มันจะเป็นเป็ดกับห่านเว้ย เออ ถ้าถ้าเป็นห่านเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแบบ เป็นแบบ อ่า crewmate อะ เออ แต่ถ้าเป็นเป็ดเนี่ยจะเป็นแบบคล้ายๆ imposter จะเป็นไงเราลองมาเล่นกันเลยดีกว่า ไม่เคยเล่นเหมือนกัน <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห หน้าตา อ่า ชื่อล่ะ อ่า จอยไปเลย โอ้ เปลี่ยนสีได้ด้วย เดี๋ยวเอาแล้วเหรอ เป็ดเหลืองเหรอ อ่า เออแต่สีเหลืองก็สดใสดีนะ อ่า สีเหลืองแล้วกัน โอ้ คือต้องซื้อเหรอ เอาวะ ไม่มีตังค์สักบาทเลย ไปพร้อมแล้ว เรามาดูกันว่าเราจะได้เป็นอะไร โอ้โห ห่านดีๆนี่เอง โอเค เราไปทำ quest กัน อุ้ย ตดทำไมวะครับ อ่า เรา report แล้วก็สามารถทุบปุ่มได้นะ โอเค มีอะไรบ้างฮะ โอเค เรากดตรงนี้เพื่อที่จะให้มันบอกตำแหน่งได้นะ ว่าเราจะต้องไปตรงไหน อ๋อ นี่ไงมี map ด้วย เราไปนี่ก่อนแล้วกัน ใกล้ๆ อ่า ไหนวะ เนี่ยเหรอ อ่า โอ้จิ้ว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  โอ้โหเดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น เมา เมาส์หลุด เฮ้ย มันยิงไม่โดนเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องยิงแบบ จิ้มไปที่ อ่ะ ผ่านแล้วล่ะ โอเค ต่อไป เออ เฮ้ย อะไรฮะพี่ขาวฮะ อย่านะ What? ห้องชืดเหรอ อ๋อ เจอละ เฮ้ย มันขาวหมด ขาวหมด อะไรครับเนี่ย ทำความสะอาดพื้นเหรอ แค่นี้นะ มันก็ยังสกปรกอยู่ดีอะฮะ โอเค ต่อไปตรงไหนเอ่ย ล่างเลย ล่างเลย ล่างกลางเลย อย่าติดสิฮะ อย่าติดสิฮะ เออ กูมาซ้ายทำไมครับเนี่ย โอ้โห เอ้า เดี๋ยว แพ้เฉยเลยครับ ยังไม่ทันเล่นเลยฮะ งงฮะ อ๋อ นี่ไงเราจะได้ตังค์หรือเปล่า มันคือตังค์หรือเปล่า ไม่รู้ฮะ อุ๊ย อย่าตดดิ ไปไปไป เอาใหม่ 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 ให้ตายเธอยังไม่ทันหนาทำอะไร โอ้โห เหรียญหนึ่ง เขามีเหรียญเงินห้า เหรียญทองหนึ่งอ่ะ โอ้โห ห้าสิบบาท มา อุ๊ย เราได้เป็นเป็ดแล้วฮะ ตดทำไมอ่ะ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ นี่ไง เราได้ฆ่าแน่ๆเลยว่ะเราว่า เออ ได้เป็น impos เลยทุกคน แล้ว <laughs> ไปไหนกันหมดล่ะครับเนี่ย ไม่ทำ ไม่ทำ quest เหรอ ใช่ไหม เราต้องแบบ นี่ไง คือเราต้องได้ฆ่าถูกไหม อุ้ยเนี่ย <laughs> ไม่ อย่า report อย่า report oh my god มันเร็วมาก มันเร็วมาก เฮ้ย เรามีอ่ะ อันนี้ด้วยเหรอ คืออะไรอ่ะ ทำอะไรได้วะ มา เราจะต้องมีเหยื่อตัวต่อไป <laughs> เอาว่าฆ่าไปสองนะตอนนี้ รอ cooldown รอ cooldown อันนี้มันจะเหมือนกับพวก เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ sabotage ปะ นั่นน่ะสิ ไม่รู้เหมือนกัน อีซ้ายเนี่ยมี มีคนตายเพราะเราไปฆ่าไว้ ข้างบนมีไหม ห้องชืดไม่มี อ๋อ นี่คือการลงท่อ เอาวะ แล้ว แล้ว อ๋อ โอเค ไปไหนกันหมดฮะ เจอละ อุ้ยมีสองตัว ทำไม่ได้ เราทำไม่ได้ อุ้ยมีห้องครัวด้วยเหรอ สวัสดีฮะ เป็ดส้ม อุ้ย เฮ้ย มัน มัน มันอยู่ด้วยกันว่ะ เราต้อง ไม่งั้นเราจะซาโบยังไงวะ มันขึ้นอะไรอะไรหมดเลยอะ งงว่ะ เอาวะซวยแล้ว แต่ถ้าเหลือคนเดียวนี่คือเราก็ชนะแล้วปะ ลองดิ ลุ้นๆกันไป อ่า เรียบร้อย ยังไงฮะ ยังไงฮะ โอ้ my god มีคน report ชิปไก่และโดนโหวต เย้ลากูน ไปฮะ ห่านก็ห่าน สภาพปุ่ม report ที่มันไก่โดนบีบคอ <laughs> ฉันจะเฝ้าดูพวกเธอ ไม่ ไม่ต้องมาใกล้ๆฉัน อ่า กากบาทก็ต้องเป็นอย่างนี้ป่ะ แล้วนี่ไฟ อ่า ต้องกากบาทกับไฟ แล้วก็ อ่า กา ตกใจหมด <laughs> อ่า โอเค อันนี้เป็น อ่า เอาแม่งเปลี่ยนอีกละ เฟือง แล้วก็ อ่า ไฟ อ่ะ มันต้องเป็นแบบนี้สินะ อ่ะ ไฟ แล้วก็เฟือง เออ อัจฉริ พี่กวนหรือเปล่าฮะ ไม่ต้องอีกนะ ถ้าพี่กดอีกครั้งเดียวนะ ไอ้ดำนะ ฉันจะโหวตแก ตามมาทำไมเหรอ อ่า แล้วก็ อะไรวะเนี่ย ขวด นมปัง ถ่าน อ่า เศษนมปัง อ่า เปลือกไข่ อ๋อ ครบ เฮ้ย ปิดประตูทำไม ทำอะไรฮะ เอ่อ แยกขยะ อ่ะ อันนี้รีไซเคิลได้ใช่ไหม กล้วยไม่ได้ เปลือกไข่ไม่ได้ เศษเหล็กได้ อันนี้ อันนี้รีป่ะวะ รีไปแล้วกัน เออ หุยได้น็อตมาห้าตัว เรา stick กับพี่ส้มเอาไหม เออ stick กับพี่ส้มดีกว่าเนี่ย พี่ส้มเนี่ย เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาละ อีดำเนี่ย อีตัวดีเลย ไม่ต้องมา จะไปกับพี่ส้ม ไอ้ดำนี่มันแปลกๆเว้ยเฮ้ย โอเค อ่า อ่ะ อะไรต่อ อ่ะ โอเค อ่ะ หนึ่งร้อย โอเค สำเร็จแล้ว อะไรอ่ะ นี่ไง เอ้า อีพี่ เราสงสัยไอ้ดำมีดำตาย เย้ อ๋อ เรามีห้องนี้เลย เควสห้องนี้เลย อ่า ใกล้ๆ ทำอะไรวะ อ๋อ ปรับเสาอากาศ โอ้โห ซ่ามาก เอ่อ ต้องแค่ไหนวะ ได้ยัง มันยังซ่าอยู่ อ่า โอเค อุ้ย ตกใจหมดเลย ห้องล่าง เอ๊ะ อะไร อะไร อย่า อย่า อีกแล้วเหรอ โอเค อุ้ย อ่า โอ้ย ทำไม่เป็นวะครับ เออ เออ อ้าว โอ้วะโอ้ย
รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ
เฮ้ย ชุดสวย ชุดสวย อือ <laughs> โอ้ย ปั่น หน้าตาแบบ ฉันไม่ไหวแล้วฉันง่วงนอนมาก โอเคทุกคนสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะสำหรับใครที่อยากลองเล่นดูแล้วก็ไปหาโหลดได้เลยใน Steam สำหรับวันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย